มองชีวิตของเราเองในแบบของเรา เงิน1 ล้านในกระเป๋าคนอื่น ไม่สำคัญเท่า 20 บาทในกระเป๋าเรา เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนประเมินว่าเรารวยหรือเราจน บางทีการประเมินกับคนอื่นเนี่ยนอกจากการมองคนอื่นแล้วภาวะนั้นมันจะกดทับเราแล้ว มันจะเกิดความอิจฉาริษยา เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ เกิดความรู้สึกหดหู่ว่าทำไมเราไม่มีไม่ได้ไม่มีไม่เป็นเหมือนคนอื่นเขา นั่นเป็นความรู้สึกเสียเวลา เพราะว่าสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบจริง ๆ คือชีวิตของเรา พี่ยืนยันเลยว่า มื้อละ100กับมื้อละ5,000ผลลัพธ์คืออิ่มเท่ากัน อยู่ที่ว่าใครมีความสามารถมากน้อยแค่ไหน และมันไม่ได้สำคัญอะไรเลย ประเมินตัวเราด้วยตัวเรา การที่เราจะประเมินตัวเรา เราจะต้องดูด้วยหลักง่าย ๆ คือหนึ่งกูดีขึ้นทุกวันหรือเปล่า วันละเล็กละน้อย กูเข้าอกเข้าใจวันละเล็กละน้อยหรือเปล่า ถ้าใช่ถือว่าดีแล้วครับ ถ้าพบว่ามีส่วนที่กูดีขึ้นทีละนิดหน่อย แปลว่าโอเค กูมีชีวิตอยู่ไม่เสียเปล่าแล้ว อย่ามีคำถามซื่อบื้อซื่อบื้อที่คนชอบถามกันเหลือเกินว่า กูอายุ 35 แล้วไหนลองดูคนอายุ 35ดิคนอื่นเขา